เอาในแหวน
ยังเป็นแหวนคู่ธรรมดาปกติค่ะ ยังไม่เป็นแบบแหวนก็เป็นกระรัดอะไรอย่างงี้
อันนี้คือเข้าเรื่องยังคะ
เข้าเรื่องยัง
อันนี้คือเอายังคะหรือว่าเราแค่เมาส์เฉยๆงานวันนี้นะคะก็เรามาเรียกว่าเป็นการเปิดตัว
ดาวฝากงานวันนี้หน่อยลูก
Vichy Collagen Specialist 16 Serum จริงๆเราทำงานกันมาตั้งแต่ตัวเป็น Viral Ad แล้ว แล้วก็ลองใช้มาแล้วเรา happy มากๆนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้ดาวอายุแบบจะ 37 แล้ว แล้วก็ยังไม่ได้แต่งงานเลยอะไรอย่างงี้ไม่เกี่ยวเนาะโอเคไม่เกี่ยว ก็รู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ต้องรอ 30 บวกถึงใช้ได้นะคะ 25 หรืออะไรต่างๆ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคอลลาเจนเราอ่ะมันลดลงตั้งแต่เราเข้าแบบ 25 อะไรอย่างงี้แล้วมันลดลงทุกปีทุกปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรียกว่าอะไรดี อีกหนึ่งเวชสำอางจากวิชีที่ดาวประทับใจมากๆ แล้วก็คนไทยน่าจะ happy เพราะว่ามันเนื้อดีมากๆ มันทาลงไปปุ๊บตอนเช้า ซึมไว แล้วก็ลงกันแดดแล้วลงเครื่องสำอางต่อได้โดยที่ไม่กระทบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ให้ดาวฝากหน่อยครับ
ก็ฝากวิชีเรียกว่าเป็นตัว Collagen Specialist 16 Serum ด้วยนะคะเดาว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวสำหรับใครที่กำลังหาอะไรที่แบบ anti aging แบบที่ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะทำร้ายผิวเราไม่ต้องกลัวแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพอเป็นวิชีอย่างหนึ่งก็คือเขาคัดสรรมาดีมากๆ มีผลแลบอะไรต่างๆ ที่เราเชื่อถือได้ แล้วก็ลองมาแล้วอแมนด้าก็ลองมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนลองด้วยเหมือนกันค่ะ
พี่ดาวหลายคนก็บอกว่า
อุ้ย
คู่รักสายคอนเทนต์ช่วงนี้เสิร์ฟคอนเทนต์ฉ่ำยังไงคะ
ก็จริงๆมันเหมือนมันกลายเป็นชีวิตประจำวันเราไปแล้วด้วยค่ะ แล้วก็พอมีคนที่แบบว่ามาคอมเมนต์มาพูดคุยกับเราเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าเราเริ่มมีความสุขกับสิ่งที่เราทำแล้วก็การเป็นตัวเองของเรามันแบบมันสามารถ สร้างความสุขให้คนอื่นได้อะไรเงี้ยเราก็ happy แล้วเราก็จะทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งตอนนี้มันกลายมาเป็นอาชีพอะแต่ว่าก็ดีที่เราได้เป็นตัวเองด้วยแล้วก็ได้เป็นอาชีพด้วยแล้วก็ได้ทำให้ทุกคนมีความสุขด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เวลาคิดอะไร
คอนเทนต์มันเข้าหาตัวเองไหมอยู่เฉยๆคอนเทนต์ก็มี
เอาจริงๆเราไม่เคยเตรียมกันแบบขนาดนั้นเลยนะว่าจะต้องเป็นสคริปต์เป๊ะๆๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเรื่องชงเรื่องชุดอะไรต่างๆคือทุกคนก็จะเห็นว่าเราอ่ะก็จะแต่งตัวประมาณนี้อยู่แล้ว แล้วเขาก็จะเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็แค่แซวอะค่ะ แต่ว่าก็จะ support ตลอด เวลาที่เขาไปด้วยเขาก็จะไม่ได้เป็นห่วงอะไรเท่าไหร่ มางานนี้ก็คือได้รับการ approve แล้วก็ทุกอย่างโอเคค่ะ
ก็ถือว่าชุดนั้นผ่านแล้ว
ผ่านผ่านเขาบอกว่าชุดนี้เหมือนแบบ
เบาไปเลย
เหมือน
ใส่อยู่บ้านเนาะใส่อยู่บ้าน
เขาบอกว่าชุดนี้เหมือนแบบเหมือนคุณนอนอยู่บนพรมเลย
มันชมใช่ไหม
มันชมใช่ไหมใช่ไหม
นี่คือคำชมเนาะ
แล้วเมื่อเช้ากินชาเขียวเดินออกมา อ้าว Santa Claus is coming to town
ดูพลังงานของเชิงลบมาก
มีคอนเทนต์ในทุกๆวันสุดๆค่ะ
จริงๆเขาชมเราบ้างไหม
เขาชมเขาก็บอกว่าเราก็เออก็ดูดีอะไรอย่างงี้เขาก็โอเคเขาก็ชมค่ะเขาก็พูดคือเขาเป็นคนที่เหมือนแซวแต่จริง ๆ แล้วอ่ะเขาก็ ไม่รู้เหมือนกันต้องไปถามเขาเหมือนกันเนาะเรารู้สึกว่าเขาก็ภูมิใจในตัวเราประมาณนึงแหละเอ
เราเลิกซื้อชุดหรือยังคะเลิกหรือยังชุดผ้า
อ ฮะ เออก็คิดว่าไม่เลิกนะคะ ยังคงมีเรียกว่าวิสัยทัศน์ในการซื้อเสื้อผ้าในแบบเดิมๆ เพราะเราก็แบบช่วงนี้เราก็ดูแลสุขภาพนึกออกว่า เราก็มีแบบว่าแบบเลข 11 หน้าท้องหลังเราก็สวย เพราะเราก็คือแบบ skincare เป็นอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ รีบรีบใส่ในวันที่เรายังใส่ได้
สกินแคร์ก็เข้าอีกไหมคะเนี่ย
ก็ต้องโชว์บ้าง
ใช่ เราก็แบบว่าโอเค
แต่ความหวานคู่เราแฟนๆก็อยากจะ unfollow กันหมดแล้วตอนนี้
ก็บอกตรงๆว่าอย่าเพิ่ง unfollow แฟนๆบอกว่าไม่ unfollow ขอบล็อกเลย ไม่บล็อกอย่าบล็อกเพราะว่าคิดซะว่าขอให้เราเป็นความน่าหมั่นไส้ในวันที่gloomy ของทุกๆคนก็แล้วกัน อย่างน้อยก็ได้แบบเอ้ยคู่นี้มาอีกแล้ว ให้มีอะไรให้เมาๆอะไรอย่างเงี้ย
รอบนี้มันต้องหวานกันทุกคลิปเลยอ่ะ
ที่ตีกันพี่ก็เห็นนะ
แต่มันก็ออกมาหวานเหมือนเดิม
เออตีกันก็มีค่ะ ตีกันก็มีแต่ว่าก็จะแบบเป็นสไตล์เราอะไรเงี้ยค่ะ ด้วยความที่เขาก็เป็นคนอารมณ์ดี เราก็เป็นคนอารมณ์ดีอะไรเงี้ยมันก็เลยโอเค อืม
แต่ละครั้งในการทำคอนเทนต์ร่วมกันเนี่ยเราจะต้องมีการคุยกันก่อนไหมคะพี่ดาว
ก็ถ้าสมมติว่ามีการคุยกันก่อน ก็อาจจะแค่บอกค่ะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะแต่งตัวนะ ที่เหลือก็คืออยากจะพูดอะไรพูดเลย เป็นตัวเองไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่แบบ day one อะมาจนถึงทุกวันนี้ถ้าสมมติว่าเราจะมานั่งสคริปต์อะไรแต่ว่าคนดูดูออก
มันมีแบบตีกันจริงจังไหมคะพี่ดาว
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีตีกันจริงจังไม่มีไม่มียังไม่มีค่ะ
ถ้าขอแต่งอะไรอย่างนี้จะต้องทำไหมจะมีไหม
หลายคน
ขอแต่งเหรอ หนูไม่รู้ หนูก็บอกเขาแหละว่าแบบว่า เออ ไม่ได้กดดันอะไร แต่ว่าถ้าสมมุติว่าขอแต่งอะไรก็ขอแบบ ขอให้มีมือถือเครื่องหนึ่งที่แบบซ่อนอยู่ตรงไหนให้เราหน่อย เพราะสุดท้ายแล้วเราก็อยากจะมีmoment นะตอนนั้นเหมือนกัน ซึ่งเขาก็แบบไม่รับปากนะคะ เพราะว่า <laughs> เขาก็บอกว่าณ moment นั้นมันแบบมันอีกแบบนึงอะไรเงี้ย เราก็แล้วแต่เขาอยู่แล้วค่ะยังไงก็ได้
ปีนี้ทันไหมปีนี้
ปีนี้ไหม
อยากเขาออกงานเหมือนกันเนอะ จะได้คุยกันได้อะไรอย่างเงี้ย คือไม่แน่ใจเลยค่ะ ไม่ได้ไปถามเซ้าซี้อะไรเขา เพราะว่าอยากให้เขาแบบ อยากให้เขาได้เป็นตัวเองจริงๆ เพราะทุกวันนี้ที่เขาดูแลลูก ดูแลเตนิว ดูแลโฟกัสซัง ดูแลคนในค่ายอะแต่ว่าเขาก็แบบมีความเครียดอยู่แล้ว เราก็ไม่อยากจะไปกดดันอะไรเขามาก แต่ก็บอกแหละค่ะว่าเออแหวนเนี้ยมันซ้ำแล้วหลายปีแล้วเฉยๆ
อยากเปลี่ยน
เออแล้วก็เมื่อเช้าก็โชว์ไปว่าเพิ่งไปทำเล็บมาใหม่เลยนะ สีงาน skincare มากๆ ถ้ามันยาวอีกนิดนึงมันใส่แหวนแล้วมันสวยสุดๆ พูดแค่นี้ไม่มีกดดัน
ดาวสักกี่กะรัต
กี่กะรัต
อุ๊ย
ไม่กดดัน
เราเห็นแบบพวกนางเอกที่เขาขอไหม20 กะรัต10 กะรัต
สังคมกดดันให้เพชรเราเม็ดใหญ่ แต่สำหรับดาวนะคะ ดาวว่าเขารู้ใจดาวอยู่แล้ว ดาวบอกเขาไว้แล้วว่าแบบดาวชอบที่จะบางคนเขาจะไม่ค่อยใส่แหวนแต่งงานในชีวิตประจำวัน แต่ดาวอะเป็นคนที่แบบอยากใส่ไปด้วยทุกที่อะไรอย่างเงี้ย ก็กี่กะรัตหรือเล็กหรือใหญ่อะไรเงี้ยมันไม่แล้วแต่เขาพิจารณาเลยค่ะ แล้วแต่ยังไงก็ได้
เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนแล้วไม่ต้องรอผู้ชายขอ เราเฉิดฉายเองเลยอะไรเงี้ย
โชว์ลีลาอลังการ
เออ
ยุคมันเปลี่ยนไปแล้ว
เออยุคมันเปลี่ยนไปแล้ว
ขอได้เลยเธอ
ให้หนูลองเปิด
เออ
ต้องเป็นคนไทยคนแรกทุกเรื่องเลย คิดว่ามัน ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ถ้าสมมติว่ามันรู้สึกขึ้นมาจริง ๆ ว่ามันต้องการณเวลานั้นอยากทำอะไรอย่างเงี้ยอยากทำให้เขาหรือว่าอะไรต่างๆอ่ะก็อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ว่าณตอนนี้ยังไม่ได้มีความคิดแบบนั้นค่ะณตอนนี้ที่เรามีอยู่มันก็โอเคแล้วหรือว่าอย่างมีคนมาถามดาวอย่างเงี้ยว่ากังวลเรื่องความสัมพันธ์ในอนาคตไหมเพิ่งมีคนมาถามดาวใน story เลยดาวก็แบบแต่ก่อนอะดาวกลัวมากว่าดาวจะ30และดาวยังไม่ได้แต่งงานเลย ตอนเด็กๆ ตอนครูถามว่าชีวิตจะเป็นยังไง เรากรอกเลยดาวเชื่อว่าทุกคนเป็นอายุ 25 แต่งงาน อายุ 28 มีลูก ทุกวันนี้จะ 37 แล้วยังไม่ได้แต่งงาน เพราะฉะนั้น plan ต่างๆอ่ะมันไม่ตายตัวก็เลยคิดว่าปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามสิ่งที่เราใช้ชีวิตในประจำวันก็ได้ค่ะ
มันมีแบบมี sense ไหมคะ
เราจะไม่พูดเรื่องมี sense แล้วพอพูดมา2 ปีแล้ว sense ไม่ถูกเลยสักอัน
มันมีเขามาถามอะไรแปลกๆเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขานิ่งมากเลยอ่ะเขานิ่งมากจนเรารู้สึกว่ามันมีจริงไหมนะ แหวนวงนั้นมีอยู่จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ถ้าไม่แต่ว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งมันไม่มีอ่ะก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะทุกวันนี้ที่เรามีกันและกันอยู่ เราก็รู้สึกว่าเขาเป็นของขวัญในชีวิตในทุกๆวันอยู่แล้ว
นี่เราปิดจบ
ปิดจบตรงนี้
ปิดจบตรงนี้สวยมาก
ไม่ต้องพูดแล้ว
อย่า unfollow อย่าเพิ่งบล็อก อย่าเพิ่งเอาไปด่า
อาพี่ดาว
กดบล็อกตรงไหนกดบล็อกตรงไหน
อ่า
เราจ๋าได้